นี่มันไม่ใช่ไก่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยครับไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่ไก่แน่นอนเนี่ยมันคือเห็ด เนี่ยมันคือเห็ด สวัสดีครับไม่ผมนะครับในรายการ Going Ch วันนี้มาอยู่กับ Draw It นะครับ คือ ที่ผมว่าจะเล่นแบบ บังเกอร์คืออะไรเข้าใจผิดนะครับอะไรอะเฮ้ย งงจริงๆมัน นี่มันคืออะไรอะ บีอะไรอะ มันคืออะไร แล้วเขาถูกกันได้ไง ไบซิเคิล แล้วก็วาดไม่เหมือน แล้วก็อีก4 turn กว่าผมจะได้ ทนทนไปเถอะครับ เฮ้ย ฉันลองวาดให้มันไม่ตรงดูดีมะ ให้มันไม่ตรงแบบ บอกดูดีมะ วาดเป็นตัวที่ แคท ฮะ หมาเหรอ หมาเหรอหรือแมวเหรอ มันก็ไม่ได้แบทแมน การคิดสร้างสรรค์ดีนะ คิดตังคืออะไร ลองพิมพ์ตามเขาดูนะครับ อ๋อ คืออะไร คืออะไรอ่ะ นี่ผมไม่รู้จริงๆนะ เราพิมพ์อะไรให้นี่เอาอะไรให้เนี่ย คิกเต้นคิกเต้นเหรอ คิกเทน อะไรกันเนี่ย น่ารีบๆวาดผมจะวาดตรงปกนะครับผมจะวาดตรง ตรงนะครับไม่ได้วาดอะไรไม่ตรง สามอันต่อไปเลยว่าแคท โอ้ก็รีบเกินผมเอ้ยก็คล้ายๆแมวนะ ด็อกเหรอ บูคอส อะไรอ่ะอ่านไม่รู้เรื่อง คนหน้า ด็อกก็ไม่ ด็อกเหรอ ใครอะ โคโรนา ใช่ไหมหรือคนหน้า อะไรอ่ะ แรดก็ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ยอมครับไม่รู้จริงคนหน้าหรือโคโรนา แบท โอเคเขาเฉลยก่อนนะครับ อ๋อเขาใบ้แบบนี้นี่เอง ต้นกำเนิดอันนั้น ต้นกำเนิดโควิดมาจากอะไรอ๋อ น่าจะว่าไม่เป็นนะครับ เฉียดนะครับเฉียดไม่ได้แล้ว เกือบไม่ได้เกือบเราไม่ถูกเลยนะครับอ่ะ ไอเทียนเหรอ เทียน อ่ะ candle ถูกทุกคนนะครับก็มันง่ายขนาดใน candle แต่ที่ผมไม่ตอบเพราะแบบ รอเล่นๆนะครับ นี่คือใน candle ผมจะได้วาดตัด จะวาดตัดอะไรอ่ะ วาดดีๆด้วยนะ พิมพ์อะไรเขียนอะไรเนี่ย คาเวล อะไรอ่ะ แครอทเหรอ เอ้าคือว่าแครอทจริงๆ อ้าวถูกเฉยใช่ไหม แครอทเนี่ย ใช่ผมถูก แครอทจริงๆ ผมบอกก่อน ผมวาด แมงกะพรุนละกัน ย้ำนะไม่ใช่ปลาหมึก น่าจะรู้กันแล้วแหละ อาจจะเติมสีให้สวยหน่อยนะครับ พอดีเล่นในโทรศัพท์มันก็ประมาณนี้แหละ มันคือแมงกะพรุน jellyfish อะ jellyfish อะเข้าใจไหม นี่นะครับเริ่มตอบถูกแล้ว jellyfish แมงกะพรุนไง jellyfish ผมแค่ระบายสีไม่สวยแค่นั้นเองในโทรศัพท์เนี่ยระบายยาก โจทย์มันคือ jellyfish สองคนไม่ถูกนะครับแสดงว่าวาดมือ ต่อไปคุณไอศครีม93707อะไรอะ อะไร โอ้มีคนตอบเอเลี่ยนในตอนนั้นไอศครีมตอบเอเลี่ยน สักครู่เฉลยแบบเนี้ย เฉลยเพื่อแสดงว่าวาดไม่เป็นใช่ไหม easy ใช่ easy ง่ายง่ายง่ายนะครับ ง่ายเกิน เอาอะไรอะไรอะ คือ อ๋อ แบบนี้ก็ได้ Head Screw น่าจะวาดไม่น่าจะแบบวาดไม่เป็นนะครับหรือขี้เกียจวาดก็ไม่รู้ ถ้าจะถามให้เล่น Pixel Painter จะเล่นไหมไม่เล่นหัวใจมาแล้วหัวใจมาแล้วครับหัวใจ เชแมนคนเดียวที่ไม่ยอมที่ตอบไม่ถูกหรือไม่ยอมตอบไปด้วยซ้ำนะครับ นี่ อ่ะเขาจะวาดอะไรของเขา ดูกันนะกีตาร์เหรอ กีตาร์ใช่ไหมอ๋อ potato ใช่ไหม potato ใช่นะครับ potato มันฝรั่ง โอ้ ต้อง เขาเขียนอะไรเนี่ยคำตอบนี่มันคือ potato coconut บ้าอะไร ไม่บอกแล้ว ดูดีๆ เขาแค่ไม่ได้ใช้สีเหลือง แต่เขาแค่ใช้สีน้ำตาลแล้วนี่อะไรเนี่ย นี่อะไร photo หลอกหลอก เนี่ยมันคือ potato ไม่ใช่ photo That not นี่ account I don't know แกล้ง คนอื่นเขาอีกแลนลาลนชื่ออะไร มาดูกันนะครับอะไร พอยังอาย ไม่ใช่ดวงตาแว่นตาเหรอ ก็ไม่ใช่นะ เราก็เต้นอีกไม่ทำสักที มดเหรอ น่าใช่นะครับมด คนจะได้ตอบถูกกันเยอะสักที ผมบอกแล้ว มันคือโมด เนี่ยมันคือโมดไม่เชื่อกัน เนี่ยก็โมดไง ที่เขาเขียนตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เนี่ย A นี่ค่ะก็เนี่ยหัวใจมาแล้วหัวใจมาแล้ว เอาละครับ จบ คือผมจะขั้นด้วยแบบนี้ก็ค่อยเป็นเซปเลนวอลต่อนะครับ จะขั้นด้วยแบบนี้ก่อน แล้วคลิปหน้าเซปเลนวอล การันตี แน่นอนล้าน100% ไปดีดมาจากไหนเนี่ย ฮะ เอาต่อไป ซันเอาตอบดวงอาทิตย์ดิ อะไรอ่ะเฉลยเหรอหรือเกียน ถ้าเกียนจะมีเกียนวาดอมงอัดเลยนะครับ มันก็ไม่ใช่ เพราะมันถึงไม่ใช่ได้ไง ขนมปังเหรอ ก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ขนมปังอะ ไลโอ้ไม่ใช่ไลออน อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร โอเคเขียนคำตอบหน่อยเนี่ยเขียนคำตอบหน่อยกีตาร์ก็ไม่ใช่ คอกโอ้เขียนไม่เหมือนอะทำวาดไม่เหมือน ตาต่อไปผมได้วาดต่อแล้วนะครับ ตาต่อไปผมได้วาดแล้ว แล้วเตรียมดูโจทย์ที่ผมได้วาดกันนะครับ อะไรอะ โบนเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอนพอดูความยาว B O อะไร พิมพ์อะไรของเขา พิมพ์ไม่รู้เรื่องอ่ะ ค่อยเฉลยมาแล้วใช่ไหม อะไรอ่ะ มี อะไร มีอะไรอ่ะตอนนี้ต้องยอมแพ้จริงๆนะครับตอบไม่ได้จริงๆอยากรู้เหมือนกันว่าคืออะไร โอ้แล้วก็ไปเขียน อ๋อ chicken แล้วดูที่ผมวาดนะ โอ้ย เอิมไก่ใช่ไหมะ สีส้มๆหน่อยไก่อะ นี่นะครับไก่ ไก่ของผม นี่ไก่แบบนี้ต้องเป็น ไก่แบบนี้นะครับ เฮ้ย เขียนผิดนะครับ นี่ไก่ นี่ไก่ นี่ค่ะไก่ไงไม่เอาหรอชิคเก้นอะคำตอบ โอ้นี่มันเหมือนเห็ดมากๆเลยนะ นี่มันเหมือนเห็ด นี่มันไม่ใช่ไก่ผมเขาบอกไว้ก่อนเลยครับไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่ไก่แน่นอนเนี่ยมันคือเห็ด เนี่ยมันคือเห็ด ขอจบคลิปแค่เท่านี้นะครับขำหนักแล้ว